ละครชีวิตรักรอยนาคีตอนที่เจ็ด จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากได้รู้ความตายของมณีนาคา และทีคายุแหม่มก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมา ทีเป็นคนบริจาคเลือดเพื่อให้เธอฟื้นตื่นขึ้น เมื่ออาการดีขึ้นมากแล้วแหม่มได้แอบออกมาจากห้องพยาบาลเพื่อเดินตามหารูปปั้นของทีคายุ หญิงสาวมาถึงแม่น้ำที่รูปปั้นของทีคายุตั้งอยู่ เธอตะโกนเรียก ทีคายุ ทีคายุ คุณอยู่ที่ไหน ฉันจำเรื่องราวได้หมดแล้ว อยู่ที่ไหน คุณทีคายุ ข้าอยู่นี่ ลงมาสิ ลงมาสิ มณีนาคา มาช่วยข้า อย่านะ มณีนาคา นั่นเป็นกลลวง ไม่ใช่เสียงของข้า ลงมาสิ มณีนาคา เจ้าจงลงมา โอ๊ย ตกลงจะให้เอายังไงกันแน่ เสียงหนึ่งบอกให้ลงไป เสียงหนึ่งห้าม ฉันสับสนไปหมดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย มณีนาคา ฉันอยู่ในนี้จริงๆ ถ้าเธอไม่ลงมา ข้าจะแหลกสลายไปตลอดชีวิต อย่านะ มณีนาคา ข้าบอกแล้วไงว่ามันคือกลลวง โอ๊ย เสียงเหมือนกันอีก ทำยังไงนะเนี่ย ฉันถึงจะรู้ว่าใคร ช่วยด้วย มณีนาคา ข้าบอกว่าช่วยด้วยไง เอ๊ะ นั่นแหม่มนี่ แหม่มมาคุยอะไรกับรูปปั้นคนเดียว ที่คิดอย่างสงสัย แล้วเขาก็แอบฟัง เขาได้ยินเสียงประหลาดก็ตกใจ และคิดว่าเขาจะต้องทำลายรูปปั้นนั้นให้ได้ เพราะรูปปั้นนี้แน่นอน ถึงทำให้แหม่มเปลี่ยนไป เขาพยายามทุบทำลาย แต่ทุบอย่างไรก็ทุบไม่แตก อะไรวะ รูปปั้นบ้าอะไร ทำไมทุบยากทุบเย็นแบบนี้ ทุบเท่าไหร่ก็ไม่แตก หรือว่ามันจะเป็นรูปปั้นผีสิง ที่พยายามทุบรูปปั้น แต่ทุบเท่าไหร่ก็ทำลายมันไม่ได้ ในขณะที่แหม่มมาหารูปปั้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่เจอเสียแล้ว หญิงสาวตกใจมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหารูปปั้นนั้นเจอได้อย่างไร หญิงสาวไปหาผู้กันที่บ้าน ผู้กันเลยบอกว่าสวนทางกับรถกระบะของทีเมื่อเช้า ที่น่ะเหรอขับรถกระบะเข้ามหาวิทยาลัยช่วงปิดเทอมนี่นะ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ปกติแล้วทีเขาชอบใช้ชอปเปอร์ ใช่สิฉันตาไม่ฝาดแน่ๆเห็นขนอะไรก็ไม่รู้ขึ้นรถกระบะเหมือนรูปปั้นน่ะน่าแปลกมากเลย ฮะ รูปปั้นเหรอรูปปั้นแบบไหนผู้กันจำได้ไหม ก็รูปปั้นสีขาวเก่าๆเหมือนจะมีตะไคร่น้ำจับด้วยแหละดูประหลาดประหลาดเหมือนคนเหมือนพวกนักรบอะไรอย่างนั้นน่ะ อะไรนะ แหม่มตกใจมากเธอรีบร้อนนั่งแท็กซี่ไปหาทีทันที ที ทำอะไรกับรูปปั้นน่ะเอามาได้ยังไง มันเป็นของมหาวิทยาลัยนะ มันเป็นรูปปั้นผีสิง เราก็จะทำลายมันนะสิ อย่านะทีทีจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ทำไมจะทำไม่ได้ มันเป็นรูปปั้นผีสิงเก็บไว้ก็อันตรายเปล่าๆเชื่อเราเถอะนะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เลย ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่รูปปั้นผีสิงนะสิ เราได้ยินกับหูว่ามันพูดได้ เราจะทุบมันเอง อย่านะอย่านะทีเราขอร้องล่ะ ทั้งคู่ยื้อแย่งกันไปมาต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมใครจนรูปปั้นหล่นลงมาและแตกละเอียดและร่างของทีคายุก็ปรากฏตัวขึ้น ทีคายุ มณีนาคาเจ้าเจ้าจริงๆด้วย ชายหนุ่มดีใจมากแหม่มเองก็ดีใจมากเช่นกันท่ามกลางความตกใจของทีที่อยู่ๆทีคายุก็ออกมาจากรูปปั้น อะไรกัน ผีมาจากรูปปั้นเหรอ ข้าไม่ใช่ผี ใช่เขาไม่ใช่ผีนะที แล้วมันเป็นอะไรล่ะมันจะออกมาจากรูปปั้นได้ยังไง ข้าเป็นแค่คนที่ถูกกักขังเอาไว้ เจ้าแม่นาคีกักขังข้าเอาไว้ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน แต่ตอนนี้ ข้าพ้นคำสาปแล้ว ข้าพ้นคำสาปแล้วเพราะมณีนาคา แหม่มหรือมณีนาคาในชาติก่อนดีใจมากหญิงสาวรีบพาเขากลับไปที่บ้าน ทีคายุ ถูกขังเอาไว้ในรูปปั้นมานานหลายร้อยปีแต่เขายังไม่ตาย และตอนนี้หญิงสาวได้ถอนคำสาปสำเร็จแล้ว ขอบคุณเจ้ามากที่ถอนคำสาปให้ข้าได้สำเร็จ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเรียกว่าถอนคำสาปได้ยังไง เจ้าแม่จับได้ เจ้าแม่ก็สาปข้าไว้ในรูปปั้น ส่วนเจ้าก็ถูกฆ่าตาย หากเจ้าเจอข้าในชาติใดก็ตาม และทำให้รูปปั้นแตกด้วยน้ำมือของเจ้าเอง ข้าก็จะเป็นอิสระ หมายความว่าคุณยังไม่ตาย ใช่ ข้ายังไม่ตาย ข้าเพียงแต่ถูกกักขังเอาไว้ รอวันให้เจ้ามาปลดปล่อย แล้วท่านจะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง ในโลกใบนี้ที่ห่างจากโลกเดิมของท่านตั้งหลายร้อยปี หญิงสาวหนักใจ ที่สำคัญ เธอไม่รู้ว่าจะบอกเรื่องนี้กับแม่ว่าอย่างไร เอาเถอะ ตอนนี้แม่ฉันไม่อยู่ ฉันจะพาคุณทัวร์บ้าน จะได้รู้ว่าเรียกว่าอะไร นี่เรียกว่าห้องครัว เอาไว้สำหรับทำอาหาร ห้องครัวหรือ แปลกประหลาดยิ่งนัก มาดูทางนี้ดีกว่า นี่เขาเรียกว่าทีวี เอาไว้ดูข่าวสารหรือว่าเรื่องบันเทิงก็ได้ ทีวี ใช่ มีคนอยู่ในนี้ เขาเล่นละครกัน หญิงสาวบอกแล้วชี้ชวนให้ทีคายุดูโทรทัศน์ เขาตกใจที่เห็นผู้คนอยู่ในนั้น น่าประหลาดแท้ คนเข้าไปอยู่ได้ยังไงในจอสี่เหลี่ยมนั่น ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าผ่านไปไม่นาน จะเป็นเยี่ยงนี้ <laughs> มีอะไรอีกมากมายเลย ที่คุณจะต้องรู้ อัศจรรย์ยิ่งนัก นี่อะไรกัน ใคร ใครมาบ้านเรา แม่ม ใคร บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ แม่คะ คือหนูอธิบายได้นะคะ หญิงสาวบอกให้ทีคายุหลบไป แล้วเธอก็บอกความจริงกับแม่ แต่แม่ของเธอไม่ยอมเชื่อ จบไปแล้วนะคะ สำหรับรอยนาคีตอนที่เจ็ดค่ะ หวังว่าน้องๆคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ